ดำน้ำ ฝันว่าลงไปเล่นน้ำ หรือดำน้ำสำลัก หรือผุบผุบโผล่โผล่ในน้ำ ทำนายฝันว่าจะได้รับทุกข์เสียก่อน ถึงจะมีลาภ หรือได้ทุกขลาภในขณะเดียวกัน และช่วงนี้คุณอาจจะได้รับอุบัติเหตุ ทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายาม ถึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ ระวังเรื่องความเครียดจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ด้านความรัก ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย ความสุขจะบังเกิดกับคุณทันที ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ มือที่สามเขามาแรง คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามาก คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจ และเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่ายๆ ดวงการเงินการงาน การทำงานร่วมกับพรรคพวก ต้องใช้สติกับมิตรภาพมากเป็นพิเศษ และงานจะลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดี งานราชการดำเนินไปได้โดยปกติ อาจจะมีปัญหาบ้างประปรายตามธรรมดาของการทำงาน โดยมากเกิดจากเพื่อนร่วมงานหรือบริวารทำงาน ช่วงนี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และจะประสบผลสำเร็จสูง เลขเสี่ยงโชค 20 12 210 228 209 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ